รถเข็นสแตนเลสพับได้แบรนด์ HORECAT มีให้เลือกถึง 3 ขนาด เหมาะสำหรับใช้งานในสำนักงาน โรงพยาบาล โรงแรม เข็นอาหาร เข็นน้ำแข็ง แฮนด์พับเก็บได้ขนย้ายสะดวกประหยัดพื้นที่ โครงสร้างสแตนเลสไม่เป็นสนิมโดนน้ำได้ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆ ล้อหน้าสามารถหมุนได้ 360 องศา ล้อไม่แตก เข็นเงียบ เก็บเสียงได้ ติดตั้งล้อยางน้ำเงินที่ไม่ทำให้พื้นเป็นรอย รุ่นรับน้ำหนัก 200 กิโล ขนาดรถกว้าง 500 มิลลิเมตร ยาว 700 มิลลิเมตร สูง 850 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 4 นิ้ว รุ่นรับน้ำหนัก 400 กิโล ขนาดรถกว้าง 600 มิลลิเมตร ยาว 900 มิลลิเมตร สูง 870 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 5 นิ้ว รุ่นน้ำหนัก 600 กิโล ขนาดรถกว้าง 650 มิลลิเมตร ยาว 1,200 มิลลิเมตร สูง 880 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 5 นิ้ว สินค้ามีพร้อมส่ง ส่งมอบไว สามารถทำงานได้ต่อเนื่องไม่สะดุด มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยน สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ไม่อยากพลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทางเรา สามารถติดตามพวกเราได้ที่ www.horecat.net นะคะ